โอเคครับ ก็มาเปิดคลิปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ก็คืออยากจะมาโชว์รายได้ในการวิ่ง LINE MAN นะครับ ก็วันนี้ที่ผมวิ่งได้ก็คือ พันสองร้อย นะครับ พันสองร้อยห้าสิบสอง เนี่ยนะครับ พันสอง สองร้อยห้าสิบสอง บาทเนี่ย เพราะว่าผมวิ่งวันอาทิตย์ด้วยนะ วิ่งวันอาทิตย์เลยอยากจะมา เอ่อ มาอยาก <laughs> อยากแนะนำหรือว่า เอ่อ มันสามารถวิ่งถึงพันได้นะต่อวันนะครับผม แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์มันก็เลยรู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับผม นะ ก็ถือว่า เอ่อ ถ้าใครจะมาวิ่งก็ลองได้นะ แต่ว่าถ้าคลิปต่อจากเนี้ยที่เพื่อนๆจะเห็นเนี่ย คลิป คลิปถัดไปเนี่ย <laughs> ก็คือเป็นการวิ่งวันธรรมดานะครับ ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ เอ่อ เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยววิ่งให้ดูนะครับ วันธรรมดาก็มันก็ได้ไหมก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็นวันที่กอบโกยมากที่สุดดีกว่านะครับ แล้วก็วันอาทิตย์มากสุด วันเสาร์พอประมาณวันศุกร์น้อยหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสามวันเนี้ย โอ้โห อย่างน้อยถ้าขยันจริงๆก็น่าจะวันละพันอัพขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยไง เออ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปดีกว่า เอองานไปแล้ว ผมว่าวันนี้ผมได้พันสามแน่เลยอะ ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับประตูเก่าๆใบนี้นะครับ <laughs> วันนี้ก็คืออะไรวันนี้ก็ ผมจะมาวิ่งงานให้ดูนะครับสำหรับ ต้องพูดยังไงดีสำหรับคนที่จะ เปลี่ยนอาชีพเนาะหรือว่าไม่ก็มาวิ่ง LINE MAN ทดสอบหรือว่าวิ่งพาร์ทไทม์อะไรเงี้ยเนาะวันนี้ผมก็เลยจะวิ่งให้เต็มที่นะเต็มที่ในที่นี้คือวิ่งตามปกตินั่นแหละเนาะที่วิ่งทุกวันนั่นแหละนะแต่วันนี้ก็จะวิ่งแบบให้มันได้ ราคาที่เอาไว้โชว์เพื่อนๆหน่อยนะครับว่าถ้าเรามาวิ่งอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเดินทางนะครับตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะหกโมงครึ่งแล้วก็ถือว่าออกเร็วไหมสำหรับพื้นที่แถวนี้สำหรับผมผมนะผมบอกว่าเลยออกเร็วนะออกเร็วแล้วก็งานมันจะไม่ค่อยมีนะถ้าแถวนี้ถ้าจะมีงานจริงๆก็ประมาณแปดโมงนะแต่ว่าผมเลยอยากให้ทำยอดให้มันได้เยอะๆหน่อยไว้โชว์นะครับนะ โอเคมาเดี๋ยวเดินทางกันไปดีกว่านะครับ งานตัวแรกของผมก็คือ อ่าได้รับนะครับก็ Amazon นะครับผม โอเคไปกันดีกว่านะครับโอเคครับก็เช้าๆบอกก็ บอกแล้วนะครับ <laughs> มีโอกาสได้กาแฟค่อนข้างสูงนะเช้าๆเนี่ย นะโอเคเราก็ได้แล้วครับของเอ่อ Amazon โอเคแล้วก็ไปส่งก็ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่ สองจุดหก กิโล ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงแล้วนะครับโอ้โหโคตรติดอะ ติดมากเลยนะก็ขอแวะซื้อข้าวก่อนค่อยเก้าโมงค่อยออกเดินทางแล้วกัน ไม่ใช่ดิเก้าโมงแล้วค่อยออกมาวิ่งต่อ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ หลังจากที่ล่าสุดใช่ไหมแบบว่ารถติดปุ๊บใช่ไหม ก็เข้าบ้านมารอนะครับ กินเสร็จปุ๊บหลับเลยครับ หลังจากที่ไปนอนนะครับ ได้งานตัวแรกก็ประมาณ อ่า ได้สองตัวติดกันเลยนะครับผม โอ้ย เอส แอนด์ พี ด้วยเหรอ โอเคครับ ก็ได้มาแล้วนะครับผม ออเดอร์นี้ เออ แปดหนึ่งเก้าสามครับ โอเคครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเค้กนะ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ อ่า เนี่ยขนาดดึกแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ดึกแล้วรถยังติดอยู่เลยเนี่ย โอ้ ติดแบบ มันจะติดไปไหนวะ แล้วก็บวกกับ อ่า ถือก็ถือว่าโชคดีนะ ผมได้งาน ได้งานพ่วงมา แล้วก็อยู่ใกล้ๆซอยเดียวกันด้วยนะ แต่ว่าคนละร้านเฉยๆนะ อ่า มันก็ถือว่าดีนะ รับ รับหนึ่ง รับหนึ่ง สอง แล้วก็ไปส่งสามสี่ ก็ใกล้ๆกัน ก็ถือว่าดีครับ ประหยัดน้ำมันหน่อยนึง โคตรบังเอิญเลยอะ อันนี้ นี่คือร้าน อ่า ข้าวมันไก่โอชินนะ ขวางผมก็กำลังจะกินนะ ได้พอดีเลย นะ หน้าร้านอยู่เนี่ย โอเค กินแป๊บนึง แป๊บนึง โอเคครับ ก็มาสรุปนะครับ ตอนนี้ก็คือประมาณเที่ยงคืนสิบนาทีแล้วนะครับ หลังจากที่ เอ่อ มันมี <coughs> อ่า มีงานพ่วงนะครับ งานพ่วงก็คือว่างานต่อเนื่องเนาะ เราจะเรียกไงก็ได้แหละ ก็คือมัน มันปัดมาอีกวันหนึ่งนะครับ หก ได้มา หกสิบเจ็ด บาทนะครับผม ในตรงนี้นะ ถ้าจะรวมจริงๆก็ได้แปดร้อย แปดร้อย แปดร้อยเท่าไหร่ แปดร้อยแปดสิบป่ะ เออ ประมาณนั้นอะ แปดร้อยเก้าสิบ อ่า ได้ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ เนาะ เออ ก็ดู ดูรายได้นะครับ แต่ละวันก็มันก็ค่าเฉลี่ยประมาณนี้ ไอ้นี่สองร้อย <laughs> วิ่งยังไงวะเนี่ย สองร้อย นะครับ ไอ้นี่ก็เก้าร้อย ค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณนะครับ ไอ้นี่ก็คือเป็นวันที่ออกมาวิ่งดีที่สุดนะครับผมนะ แต่ว่าก็ เอ่อ ถ้าเหนื่อยก็พักแค่นั้นเองนะครับผม สำหรับผมนะ เออ ก็ถ้าใครจะมาวิ่ง LINE MAN นะครับ ก็มาลองได้นะครับ ก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ความขยันในการออกนะครับ ก็ต้องบอกตามจริงนะครับ ถ้าวิ่งตอนเช้านะครับ มีโอกาสได้งานเยอะขึ้น รายได้เยอะขึ้นแน่นอนครับ แต่ว่าผมผันตัวมาวิ่งตอนดึกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างร้อนนะ กลัวรับไม่ไหว กลัวร่างกายรับไม่ไหว เพราะว่าโอ้ยสี่สิบองศา สามสิบแปด สามสิบเก้า เนี่ย ยังมีข่าวที่สโตรกเลยครับ ผมก็เลยอ่าเราเราลองปรับวิ่งตอนกลางคืนรอให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะครับนะช่วงร้อนๆมากๆเนี่ยเออผ่านไปก่อน น่าจะดีต่อร่างกายเราครับ ผมก็ไม่ได้วิ่งหักโหมมากนะเออก็วิ่งตามสบายนั่นแหละได้เท่าไหร่แต่ขั้นต่ำก็ต้องได้ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่ารายจ่ายแต่ละคนไม่เท่ากันนะของผมก็ประมาณห้าร้อยก็พออยู่ได้เนาะ เฉลี่ยที่จะได้เยอะที่สุดก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะได้ประมาณแปดร้อย เก้าร้อยอย่างเงี้ย มันก็เอาไปหักลบใน ในวันธรรมดาได้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่นะครับก็มาให้ดูแล้วเนาะวิ่งขั้นต่ำได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ